ถ้าเทียบกับอนิเมะนี่คือ EP ที่ 4 นะ แต่นี่คือมังงะครับ เปิดมาที่ chapter ที่ 8 ชื่อตอนพลังแห่งสมบัติล้ำค่าแหมรูปปกนี่ก็เป็นรูปอบๆนะ <laughs> บ้านผมนี่ทอดแซบเลย เจ๊เราก็หัวดีจะจัดนะครับ ซ่อนตัวอยู่ในถังนะแม่แต่ก็ทุกข์ทรมานจนแสนสาหัส ถึงแม้จะไม่ตายแต่ก็หายใจไม่ออก ดูจากหน้าดูจากตาคิดเอานะครับว่าอดกลั้นขนาดไหนโอ้โหเครียด เห็นแล้วเครียดแทน แล้วอสุรกายวารีอบๆก็อยู่ข้างบนนั้นเลยบ๊ายบายนะจ๊ะฉันก็ไปข้างล่างละเราก็รู้แหละครับว่าร่างกายของเราเนี่ยมีเลือดของ Clevatess อยู่ไม่มีวันตาย แต่ว่าร่างกายมันกำลังแบบว่าดิ้นรนเอาชีวิตรอดตามสัญชาตญาณของมนุษย์นะครับคือใจคุณมันต้องสุดจริงอะครับโอ้โหผมไม่รู้ว่าเจ๊แกผ่านอะไรบ้างนะแต่โคตรสุดนะครับพยายามอดทนและจะหาตำนานให้พบให้ได้ทั้งที่กำลังจะตายอยู่แล้วอะก้นก็กระทบดังปังน่าจะถึงก้นบ่อละขอขลุงขลุงออกมาดีโอ้โหดาบอยู่ตรงนั้นเองเฮ้ยง่ายเกินไปอ่ะเปล่าไม่รอช้าเจ๊เราเอาร่างกายทั้งหมดพุ่งออกไปเลยครับร่างกายของเธอนั้นหนักอึ้งราวกับตะกั่วจากการขาดอากาศแต่ว่าสมบัติล้ำค่าดาบแห่งผู้กล้าอยู่ข้างหน้าเลยครับต้องพลิกชีวิตตัวเองให้ได้ซึ่งไอ้ดาบตัวนี้เป็นดาบที่เสริม option ให้กับผู้ชายด้วยนะครับขอเพียงแค่เธอได้สัมผัสมันตอนนั้นใกล้จะถึงและอีกนิดนึงโอ้โหแล้วคุณเรื่องนี้ก็ดิบ <laughs> ดิบเกินไปโอ้ข้างหน้ามีดวงตาบาลักคักอยู่ข้างหน้าเจ๊แกก็สำนึกขึ้นได้ว่าสิ่งที่เธอเหยียบไปเนี่ยมันไม่ใช่ก้นบ่อของทะเลนี่หว่ามันบนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่เธอเหยียบอยู่คือหัวของอสุรกายวารีขนาดมหึมาโอ้โหแต่กี้คือตาตอนนี้คือปากดูขนาดเทียบเอานะครับว่ามหึมาขนาดไหนแล้วเจ๊เราคือตกใจเป็นอย่างมากคือตัวมากกว่าหัวหน้าของเจ๊เราอีกอ่ะนี่คือสิ่งที่เธอไม่คาดคิดมาก่อนในชีวิตครับว่าอสุรกายวารีขนาดมหึมานี้จะซ่อนตัวอยู่ในปล่องของเหมืองเอลเบ้ได้นานขนาดนี้แม้จะมีอุปสรรคขนาดนี้เจ๊เราก็ไม่ยอมแพ้รีบพยายามง้างมือไปคว้าดาบไปทันทีดูจากความกว้างของปากดูจากฟันของมันแล้วถ้าหากว่าโดนแดกเข้าไปไม่น่าจะรอดครับเพราะมันดูดจูดเจ๊เราเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่นะครับจุบเข้าไปในปากแต่ว่าข้างหน้าคือดาบต้องคว้ามันให้ได้ <laughs> เรียบร้อยฮะกินเป็นที่เรียบร้อยแต่อย่าพังอย่าเพิ่งตกใจซูมเข้าไปฮะเห็นไหมฮะมือยังจับดาบอยู่เจ๊เราใช้เสี้ยวที่สุดท้ายจับดาบในตำนานเอาไว้ได้สำเร็จครับโอ้โหสุดยอด respect ว่ะในอดีตพ่อของเจ๊แกเคยบอกว่าพละกำลังของลูกน่ะด้อยกว่าผู้ชายก็จริงแต่พรสวรรค์ของลูกคือการดึงศักยภาพของดาบออกมาได้เหนือกว่าใครทั้งนั้นและพ่อเชื่อนะว่าลูกน่ะจะเป็นผู้กล้าที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอนตัดกลับมาปัจจุบันตานี่ออกแสงถ้าหากว่ามังงะหรืออนิเมะเรื่องไหนตาออกแสงนั่นหมายความว่า ulti ครับฟันแม่ง ฟันอ่ะเข้าใจไหมฟันอ่ะนั่นแหละคือแตกเลยอ่ะหูโคตรโหดถึงแม้เจ๊เราจะออกมาได้แต่ตอนนี้ก็อยู่ข้างหน้ามันอยู่ดีไงมีโอกาสที่จะถูกดูดเข้าไปโดนแดกในทุกเมื่อยิ่งตอนนี้มีแผลอยู่ช่วงท้องด้วยครับแต่นี่คือดาบของผู้กล้าในตำนานไงโอ้โหดาบนี่โคตรจะเท่ดาบของผู้กล้าแถมมีตาสัญลักษณ์ของราชาไฮเดนอยู่ด้วยเอาละครับได้เวลาที่เจ๊แกจะดึงศักยภาพของดาบออกมาอย่างเต็มที่แล้วโดยการเรียกชื่อดาบทาคิวาริหรือว่าดาบผ่าวารีนั่นเองครับผมเป็นการปลุกพลังของดาบขึ้นมาใช้หมอกนั่งมาที่ไม่กลัวจะขาดอากาศหายใจตายหรือไงครับเนี่ยโอ้โคตรนานไม่รอช้าทำมันก็อ้าปากเตรียมจะแดกเจ๊เราเป็นรอบสองนี่ไม่อยากแกฟันหักอีกรอบเหรอฮะมึงอะพอลืมตาตื่นขึ้นมา พลังของดาบทำให้เธอนั้นเห็นเส้นทางในการหลบหนีออกจากปากของอสูรกายยักษ์ได้แบบสบายๆยังกระเรือติดเครื่องยนต์ใช่เลยครับแต่ว่าดาบทาคิวารีนั้นมีความสามารถพิเศษในการแหวกมวลของน้ำนั้น เพื่อในการขับเคลื่อนในใต้น้ำได้แบบเหมือนกับเรือติดเครื่องยนต์เลยทีเดียวเชียวแค่เธอได้ดาบทาคิวารีมาก็ไม่ต่างอะไรจากเธอเป็นปลาตัวเป้งอสุรกายใต้น้ำอีกตัวหนึ่งแล้วครับนั่นนี่ทำให้เธอนั้นสงสัยมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับว่าถ้าหากว่าผู้กล้าตำนานเนี่ยมีดาบที่โคตรจะเทพขนาดนี้แล้ว เหตุใดถึงแพ้ไปได้ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะเป็นผมนะผมจะรีบพุ่งขึ้นบนบกอย่างว่องไวแต่เจ๊แกพยายามคิดอย่างกับโคนันสืบหาความจริงว่าเหตุใดผู้กล้าถึงพ่ายแพ้แต่ว่านี่คืออสุรกายยักษ์ก็มันต้องเป็นเผ่าพันธุ์โบราณอย่างแน่นอน และหลับไหลอยู่ใต้ก้นบ่อนี้นาวนับหมื่นปี พลังนี้แตกต่างจากอสุรกายทั่วๆไปแบบลิบลับเลยอาจจะเป็นไปได้ว่าเผ่าพันธุ์โบราณพวกนี้หลังจากที่มันเข้าจำศีลเป็นหมื่นๆปีใช่ไหมครับหลังจากที่พวกเรามาทำเหมืองแร่เวทมนต์นะครับอาจจะถูกปลุกขึ้นมาตอนนั้นก็เป็นไปได้ในขณะนั้นเองครับผมเหล่าอบหรือว่าเหล่าอสูรอันเบรซิสก็สังเกตเห็นเจอาร์เซียของเราแล้วครับตอนแรกกบพวกนี้มันก็น่ากลัวครับแต่ถ้าหากว่าเธอได้ดาบมาแล้วไงตอนนี้เธอได้ดาบมาแล้ว มันก็ไม่ต่างอะไรจากกบย่างโอ้เธอฝ่าวงล้อมของมันได้อย่างสบายๆกรีดเลือดกรีดเนื้อไม่รู้ว่าตายไปกี่ตัวหั่นครึ่งนั่นเนี่ยดาบคมโพดเลือดคือนองน้ำเลยครับงานนี้เอาละครับตอนนี้คือเห็นผิวน้ำแล้วพุ่งขึ้นไปเลยแล้วกันโอ้โห ยังก็แบบว่ากบกระโดดขึ้นบนน้ำหลังจากที่ไม่ได้สูดออกซิเจนไปไม่รู้ว่ากี่นาทีนะโอ้โหขอ สูดให้เต็มปอดสักนิดหนึ่งเถอะพวกโจรนี่คือช็อกตาแตกเลยครับนี่เลยครับก็คือการเตรียมใจระหว่างคนธรรมดากับผู้กล้าเว้ย คนธรรมดาเป็นผู้กล้าไม่ได้นะครับรอดยังไม่พอนะยังเอาดาบขึ้นมาได้ด้วยอ่ะและช็อกในช็อกคือเจ๊เราอ่ะลากเอาอสุรกายโบราณในตำนานมหึมาขึ้นมาด้วยพระเจ้าช็อตผมคิดว่าน่าเป็นคาเค้นละมั้งเป็นใครก็ช็อกอันนี้ผมก็เข้าใจแต่ว่ามันก็อึ้งนานเกินไปเห็นไหมมันโจมตีมาแล้วแต่เจ๊เราหลบได้ชิวๆพวกโจรแต่ละคนนี่คือหนีตายกันแบบไม่คิดชีวิตเลยครับแต่แม้จะพยายามหนียังไงก็โดนหนวดของมันฟาดตายอยู่ดีต่างจากเจ๊เรามากครับคือยืนชิวๆอ่ะเจ๊เราก็รู้ดีครับว่าถึงแม้จะมีดาบตำนานอยู่ในมือก็ตามแต่ก็ไม่สามารถต่อกรกับอสุรกายเผ่าพันธุ์โบราณนี้ได้ถ้าได้เพียงแค่ตัดหนวดส่วนปลายของมันออกเท่านั้นโอ้อยากจะทำทาโกยากิกินเลยแม่พวกโจรที่รอดชีวิตก็ขอร้องนะครับให้เจอาร์เซียเราช่วยทีนะครับและสัญญาว่าจะยอมทำทุกอย่างแม้กระทั่งการเลิกเป็นกลุ่มโจรอีกาแล้วก็ตามผมยอมแล้วพี่ผมยอมแล้วเจแม่สภาพพวกมึงนี่น่าสมเพชเนาะมึงเคยสงสารเหยื่อมึงบ้างปะนี่คือศีลธรรมของโลกครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเจเราปฏิเสธเลยครับปฏิเสธแบบเย็นชาด้วยเจ๊แกก็บอกเลยครับว่าเจ๊แกเนี่ยไม่ใช่ผู้กล้าธรรมดาโลกสวยอีกต่อไปละแต่เป็นทาสของผู้ยิ่งใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าอสูรตนที่อยู่ข้างหลังมึงซะอีกอ่ะกูไปได้ยังกูพูดเสร็จละกูไปแล้วนะเฮ้ยดวงตามึงมาอยู่ข้างหลังพวกมึงเจ๊เราหันหลังกับกลุ่มโจรแบบไม่เหลือเยื่อใยครับให้พวกมันไปเผชิญหน้ากับชะตากรรมกับอสูรพันธุ์โบราณที่น่ากลัวชิบหายเท่าที่ดูจากนายท่านสั่งเรามาเนี่ยภารกิจกำจัดกลุ่มโจรจนสิ้นซากก็น่าจะพอแล้วไหมอีกอย่างไออสูรวารีพวกนี้คงจะไม่สามารถออกมาจากปล่องเมืองได้อย่างแน่นอนบันไดอะไรก็พังไปหมดแล้วถ้าหากว่าพวกโจรอยากจะอยู่ที่นี่ ก็อยู่ไปแต่ว่าน่าจะอยู่ไม่ได้หรอกมึงก็เลือกเอาแล้วกันว่าอยากจะได้ทาโกยากิมากินหรือจะกลายเป็นซอยจู้ของมันในระหว่างที่เจ๊เรากำลังรู้สึกแย่ครับก็ได้ยินเสียงของนายท่านเรียกในทันทีเป็นการสื่อสารผ่านโทรจิตของโลหิตเลือดของอสูรแค่นี้นายท่าน Clevatess ก็รู้แล้วว่าเธอน่ะทำภารกิจเสร็จลุล่วงไปที่เรียบร้อยคือเจ๊เราก็จะหัวเสียเลยครับที่กูแบบว่าเขาจะปางตายอยู่แล้วทำไมไม่มาช่วยกันบ้างต้องให้ฉันเผชิญหน้ากับสิ่งเลวร้ายเพียงลำพังอ่ะคือจะบอกยังไงดีฝั่งนายท่านเองก็ตึงมืออยู่เหมือนกันเพราะว่าศัตรูแล้วก็ใช้พลังแบบนี้เนี่ยนายท่านไม่เคยเจอมาก่อนโอ้โหนี่ขนาดไม่เคยเจอมาก่อนนะครับยังจัดการได้แบบแมบหมิงศัตรูที่นายท่านพูดถึงอ่ะไม่ใช่ออกครับแต่หากแต่ว่าเป็นเวทมนต์ไม่บอกก็ยักให้รู้เลยว่าในโลกนี้มีเวทมนต์ด้วยเอาเป็นว่ารีบมาหาฉันโดยด่วนเลยตอนนี้ไอ้โบรโคที่เป็นบอกว่านักเวทเป็นบอสใหญ่ที่สุดนี้ก็สับตีนแตกเขาวิ่งหนีตายก็เลยไปปลุกใหญ่เบ็ตตี้ให้บ้าคลั่งนี่ว่าอะไรอย่างครับผมนายท่านของเราก็อยู่ด้วยไงวิ่งไปมันก็โกรธไปนะครับว่าทำไมไอ้นั่นมันถึงโหดขนาดนั้นนะเมียก็รู้ว่าจะเก่งขนาดนี้ละจริงๆแม่งเทพสุดในเรื่องด้วยซ้ำไอ้สัตว์ไอ้เด็กนั่นมันเป็นใครวะทำไมมันใช้เวทมนต์ได้โหดขนาดนี้การโจมตีระยะที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนในขณะนั้นมันก็สัมผัสได้ว่าข้างนอกได้เกิดอะไรขึ้นทำไมเสียงมันสั่นมันคลือกันขนาดนี้โอ้คาเค้นมาอาละวาดไม่สั่นได้ไงโอ้โหเจ๊กูฝ่าฝูงโจรตายแล้วก็เพิ่งฟื้นมาแล้วก็ลงไปเก็บดาบฟาฟันกับทุกสิ่งทุกอย่างมาแทบจะตายยังไม่ได้พักยังต้องรีบวิ่งหอบแหกๆมาหานายท่านอีกและยังด่าว่ามาช้านี่กูมาได้เท่านี้ก็บุญหัวแค่ไหนล่ะฮะอย่างกูขัดคำสั่งมึงไม่ได้ด้วยสัตว์ไอ้ควันพวกนี้นี่มันอะไรนะฮะคือกลิ่นยังกระตดไข่เน่าอะไรมองดาบทำไมนี่ดาบของฉันนะเว้ยเก็บมากับมือเสี่ยงชีวิตแทบเป็นแทบตายไม่ได้มองดาบเว้ยมองควันปัญหานี่คือควันพวกนี้ไอ้ควันพวกนี้นี่มันส่งผลต่อระบบประสาทของอสูรเท่านั้นถึงกับราชาอสูรไม่ได้กลิ่นแถมยังหูอื้ออีกด้วยพอรู้ตัวอีกทีไอ้เคนก็สงสัยว่าน้องลูน่าน่ะหายตัวไปไหนเป็นถึงขั้นราชันอสูรแต่ก็ไม่สามารถตามกลิ่นอะไรได้เลยต้องคลายไอ้พวกควันพวกนี้ออกก่อนไอ้ไงเธอก็จัดการกับควันพวกนี้ซะไม่ฉันไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้เว้ยทำไม่ได้การที่ได้ใช้เวทมนต์นั้นมันต้องมีแร่เวทมนต์แล้วก็ต้องมีพรสวรรค์ในการใช้เวทมนต์ด้วยถึงสามารถดึงพลังของแร่เวทมนต์นั้นออกมาได้อ่ะยังไงเราก็ต้องออกค้นหาแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะเพราะว่ายืนอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาและก็คาดว่าน้องลูน่าอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็เป็นไปได้ฮะมีโอกาสที่น้องลูน่าจะตายเจเราก็สงสัยครับว่าถ้าหากว่าน้องลูน่าตายจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ก็แน่นอนดีครับพิสแกก็จะเลิกสนใจในเผ่าพันธุ์มนุษย์แล้วก็จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แม่งทุกเผ่าพันธุ์เลยก็ทำตัวชิวมาตั้งนานเจเราก็ลืมไปว่าไอ้ราชาอสูรเนี่ยต้องการที่จะฆ่าล้างทำลายมนุษย์ในชาติอยู่แล้วไงการมีอยู่ของน้องลูน่าเป็นเพียงสิ่งเดียวนะครับที่ยื้อเวลานั้นออกไปได้แต่ก็โชคดีเหมือนกันครับที่เจ๊แกได้มองเห็นรอยเลือด นี่จะเป็นเบาะแสเราตามร่องรอยนี้เลือดไปเลยดีกว่าดูจากรอยเลือดที่ออกมาเยอะขนาดนี้นี่เป็นรอยเลือดของคนที่บาดเจ็บสาหัสดูจากสภาพเนี่ยเลือดไม่ได้เป็นหยดๆแต่ว่าเลือดเนี่ยเป็นแนวยาวเป็นแนวตรงเหมือนกับเราระบายสีนั่นหมายความว่าคนนั้นโดนลากไปแล้วก็ไม่รู้ว่าครับว่าทำไมโอ้การสันนิษฐานนี้คือถูกไปเลยโดนลากจริงๆครับแล้วทำไมแม่งต้องเป็นน้องเนวเลยวะ ชีวิตน้องแม่งระยำไม่พอเว้ยเราแม่งแบบจะตายยังเป็นอย่างนี้อีกอะคุณดูดิเธอพยายามเกาะใช้ผ้าคลุมของแม่งอย่างสุดกำลังอะเพราะน้องลูน่าก็คือความหวังเดียวของเธอเช่นเดียวกันอะก็เธอรักเป็นลูกคนหนึ่งอะโดนถีบโดนทุบโดนเท้าโดนทำร้ายยังไงเธอก็ไม่ยอมปล่อยคนคนหนึ่งมันจะมีแรงกำได้ขนาดไหนคุณว่าแรงบีบได้ขนาดไหนแล้วก็อย่างร่างกายสะบักสะบอมปางตายขนาดนี้ยังไม่ปล่อยนี่คือสัญชาตญาณของคนเป็นแม่เว้ยเธอจับมันแน่นราวกับศพที่แข็งทื่อตอนแรกมันก็จะไปเอาแค่น้องลูน่าคนเดียวนั่นแหละครับด้วยความที่น้องลูน่าเป็นเด็กใช่ไหมครับก็ต้องติดแม่นมมากๆด้วยจะไปเอาเขาออกจากแม่นมมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกป่ะแล้วการที่น้องนะร้องไห้งอแงระเบิดพลังออกมาปรากฏว่าพลังเวทมนต์ที่มันใช้ในการควบคุมเบ็ตตี้ครับก็เกิดแตกออกมาไอโบโคมก็ตกใจกันว่าการร้องไห้ของน้องลูน่าทำไมมันถึงมีผลกับเวทมนต์วะนั่นหมายความว่าเด็กคนนี้ต้องมีพรสวรรค์ทางด้านเวทมนต์โคตรจะสูงเลยและนั่นจึงเป็นเหตุผลที่มันจะไม่อยากจะปล่อยน้องลูน่าไปอย่างเด็ดขาดเลยมึงเอาลูกเข้ามาแม่ก็ต้องตามมาด้วยสิวะอย่างสุดจิตใจของคนเป็นแม่นะโดยเหตุนี้จึงทำให้เจอลิเซียและก็ราชันอสูรนายท่านของเราตามมาทันแต่แล้วไงล่ะครับไอ้โบโคนเป็นคนชั่วมันก็ใช้น้องลูน่าเป็นตัวประกันขู่จะทำร้ายน้องแกคือก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครจะทำร้ายใครเพราะว่าตอนนี้พรรคพวกของมึงอะตายห่าไปหมดแล้วเว้ยนายท่านของเราก็บอกเลยครับว่าการตายของพวกโจรอะมันเป็นเพียงแค่การบี้แมลงตายไม่กี่ตัว <laughs> แต่แล้วพี่เคนเราก็ได้เห็นคุณแม่ครับผมแม่นมอย่างเนลพยายามใช้แรงเฮือกสุดท้ายในการปกป้องลูกอย่างน้องลูน่าเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้นะเว้ยกูตัดนิ้วเด็กคนนี้ทีละนิ้วนะเว้ยถ้ามึงเข้ามาใกล้มากกว่านี้ถ้ามึงกล้าทำมึงก็ลองทำดูเสียถ้าเอามึงตัดนิ้วนิ้วเดียวเท่านั้นตัวมึงขาดเป็นสองซีกแน่เจอลิเซียนึกได้ก็เลยออกอุบายครับว่าตอนนี้ฉันมีดาบในตำนานที่นายอยากได้นักได้หนาใช่ไหมอะเอาดาบในตำนานสมบัติแห่งไอเดนนี่ไปนะแล้วก็แลกเปลี่ยนกับลูน่าไอโบรโคได้เห็นตาที่สลักอยู่บนดาบนี่คือตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลไม่ผิดอย่างแน่นอนเจเราก็ทำการโยนดาบไปให้ไอโบโคเลยอะมึงอยากได้มึงก็ไปเอาเจ๊แกกะแรงว่าต้องใช้สองมือในการดึงถึงจะสามารถดึงมันขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นมันต้องวางน้องลูน่าก่อนเว้ยหากว่ามึงตุกติดนิดนึงแล้วก็เจ๊เราจะทำการสังหารมันในทันทีก็อย่างที่รู้กันครับว่าเรื่องนี้มันไม่ได้แบบน้ำนงน้ำเน่าใช่ไหมครับโจรก็ต้องมีสมองมันก็ปฏิปต่อเรื่องไปปฏิบัติเรื่องมาแสดงว่าไอ้ทารกตัวเนี้ยมันคือเชื้อราชวงศ์ของไฮเดนใช่ไหมความโลภแม่งก็บังตาได้หนึ่งเล่มไม่พอไม่อยากได้สมบัติอีก13ชิ้นเป็นอาวุธของผู้กล้าทั้ง13ชิ้นที่ไปตายอยู่ที่ภูเขาจันทรานั่นเลยครับคือตอนแรกเจ๊เราก็จะไม่บอกหรอกครับแต่ว่าราชาอสูรเราก็บอกให้บอกไปเถอะสำหรับเขาอะไอ้ดาบแม่งก็เป็นเพียงแค่ดาบโง่ๆ13เล่มเฉยๆอะสำหรับพี่มันจะเป็นมีดปอกผลไม้ครับแต่สำหรับพวกเราเหล่ามนุษย์มันคือสมบัติที่โคตรจะล้ำค่าเลยนะพี่อยากให้บอกก็บอกก็ได้ครับผมดาบทั้งหมดอาวุธทั้งหมดนั้นอยู่ในถ้ำใหญ่ในหุบเขาจันทราไอ้โบโคมันก็เหลี่ยมจัดหัวเราะเยาะในความสึ่งตึงของพวกนี้ฮะไม่ได้ใช้ผงเวทมนต์สีดำฮะทำการอำพรางตัวเองล่องหน invisibility ฉันได้อะไรบ้างคิดสิฉันได้พรสวรรค์ของลูน่าและก็ได้ดาบเวทมนต์มาด้วยและฉันมีเวทมนต์อยู่ด้วยทุกอย่างประสานด้วยกันมันโคตรจะ perfect พอได้พรสวรรค์ของน้องลูน่ามานี่เลยครับแหมการล่องหนของมันจึงโคตรจะสมบูรณ์แบบ ไม่ต่างอะไรจากคาถาอยู่ยงคงกระพันของประเทศไทยแค่นี้ก็สามารถกลับไปแก้แค้นสมาคมที่เคยดูถูกฉันว่าใช้เวทมนต์ได้ไม่ได้เรื่องได้แล้วจู่ๆไอ้โบรโคก็ตกใจเอ้าเจ๊เราเหวี่ยงดาบทำไมไม่ได้เหวี่ยงดาบว่าแต่ทำไมนะเธอถึงมองเห็นฉันได้แม้ว่าจะล่องหนได้แต่ว่าเสียงร้องของเด็กทารกน่ะมันไม่สามารถที่จะกลบเกลื่อนได้นะจ๊ะและอีกอย่างตะเกียไม่ได้เหวี่ยงดาบนะแต่ว่าฟันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอดีดาบมันคมโพดไอ้นี่น่าจะมาจากหมู่บ้านโคโดฮะฮะแม่งสามารถแยกร่างได้เฮ้ยตัวขาดครึ่งเลยต้องบอกนะครับว่าน้องลูน่าตอนนี้เนี่ย wind walk อยู่ด้วยแต่ว่าราชาอสูรก็สามารถรับได้แล้วก็ปัดฝุ่นผงออกจากตัวของน้องลูน่าได้ทำให้กลับมาเห็นเนื้อตัวได้อีกครั้งเจอลิเซียเราก็ได้มองไปที่น้องเนวฮะน้องเนวนั้นยังมีลมหายใจอยู่อยากจะถามว่านะสามารถช่วยเธอได้ไหมฮะราชันอสูรพอเจแกเห็นน้องเนวแล้วนี่แบบน้องแกพยายามช่วยน้องลูน่ามาอย่างเต็มที่แล้วไงพี่เคนก็ถ้าหากว่าช่วยมันก็ช่วยได้อยู่แต่ว่าถ้าช่วยเธอคนนั้นแล้วก็เจอลิเซียอาจจะม่องเท่งก็เป็นไปได้นะเพราะว่าการช่วยน้องเนียวนั้นต้องเอาเลือดจากตัวเจอลิเซียออกมาแล้วก็มาให้น้องเนียวไงความสุดคือเจอลิเซียยอมสละชีวิตตัวเองแบบไม่ลังเลเลยครับจริงๆตัวเธอน่ะควรจะตายไปแล้วด้วยซ้ำแต่นี่ได้ใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าคุ้มละอีกอย่างการอุทิศตัวเองเพื่อปกป้องอนาคตของผู้คนและความหวังของผู้คนคือหน้าที่ของผู้กล้าถ้าพูดถึงขนาดนั้นก็ซัดเลยแล้วกันและแล้วในระหว่างนี้ผมโอ้โหน้องเนวก็ตื่นขึ้นมาพบว่าร่างกายตัวเองนั้นกลับมาเป็นปกติอีหิได้ไงเอ่ยฟันก็อยู่หูก็ครบทั้งสองข้างเธอดีใจมากครับที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ขอบคุณราชันอสูรเป็นอย่างมากที่ช่วยเธอเอาไว้ไม่จริงๆคนที่ช่วยเธอก็เป็นฉันนี่แหละแต่ว่าคนที่ยอมเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยเธอน่ะนอนสลบตรงนั้นไงเพราะเชเอลิเซียตัดสินใจช่วยน้องเนวโดยที่ไม่ลังเลอะไรเลยดูสภาพเธอสิครับโอ้โหย่ำแย่แล้วย่ำแย่อีกประมาณว่าเฮือกสุดท้ายแล้วเฮือกสุดท้ายอีกอะแต่พี่เคนแกก็บอกนะครับว่าด้วยจิตใจที่แข็งแกร่งของเธอนี่ อีกไม่นานเธอก็สามารถตื่นขึ้นมาได้เอ้าที่บอกว่าตายนี่ขี้จุนี่ว่าไหนๆน้องเนวเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตใหม่อีกครั้งนึงแล้วขอมอบชื่อใหม่เพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้น้องเนวแล้วกันให้ชื่อว่าเนรุแล้วขอเชิญชวนน้องเนรุอีกครั้งให้เดินทางไปด้วยกันแน่นอนครับครั้งนี้เธอตกลงเป็นอย่างเต็มที่แล้วก็มีความสุขเป็นอย่างมากที่รังโจรที่นี้จู่ๆก็มีใครมาเยือนก็ไม่รู้ดูท่าทางเจอลิเซียน่าจะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนฮะน่าจะได้บวกกันอีกครั้งแน่นอนเตรียมตัวรับแรงกระแทกกันได้เลย
ฉันน่ะเป็นเด็กเรียนแต่ตัวเธอน่ะเป็นเด็กเรียนน่ะวันๆไม่ทำอะไรแต่ว่าฉันมีความภาคเพียรอยู่ส่งจดหมายรักให้เธออยู่ทุกวันนั่งรถไปโรงเรียนกับเธออยู่เป็นประจำคนที่แอบชอบเธอมันมีเป็นล้านเธอเชื่อไหมส่วนมากคือเพื่อนของฉันฉันจะคอยปลอบใจตอนที่เธอ